ไม้ ในตัวเองครบแล้วเนี่ย แต่บังเอิญมีคนมาพูดกับคุณว่า เฮ้ยอย่าทำเลยโอ้โหมันเยอะแล้วเห็นไหมเนี่ย ขายได้ที่ไหนวันนึงจะขายได้10แก้วหรือ20แก้ว30แก้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเขาก็ขายกัน แต่ถามว่าถ้าคุณทำเป็นอาชีพเสริมนะ แล้วคุณก็หาอย่างอื่นทำด้วย หรืออะไร สำรองไว้เป็นแผน B แผน C มันก็ไม่แปลกที่คุณจะทำคุณก็ทำจากเล็กๆไปก่อน คุณก็ดูยอดก่อนว่ามันกระเตื้องไหมเดือนเปิดไปเดือน2เดือนยอดมันเป็นยังไง และทำเลตรงที่คุณเปิดน่ะ มันมีผู้คนไหมแล้วมัน ดูวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเขาว่าเขากินกาแฟไหมคนแถวนั้น ถ้าไม่กิน ถ้าเปิดไปสัก 3-4 เดือนแล้วมันไม่กระเตื้องเนี่ย คุณก็ move ไปที่อื่น มันก็ไม่แปลก ก็อาจจะขายแบบเดิมแหละ อาจจะมีการมานั่งคิดทบทวนว่าต้องปรับปรุง <coughs> โปรโมชั่นอะไรในร้านคุณ ต้องปรับปรุงการแต่งร้านไหม ต้อง ดึงดูดลูกค้าโดยการอาจจะ หาจุดขายอะ ให้มันดึงดูดให้มันน่าสนใจทำอะไรดี หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วงแรกเพื่อให้เขารู้จักร้านคุณโดยการ อาจจะทำที่คนเขาทำกันเนาะว่า10แก้วได้กินฟรี1อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นโบราณไปละนะคะ ก็ให้คุณลองดูอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นแค่3วันเพื่อให้คนรู้จักร้านคุณก็อาจจะถ้าซื้อวันนี้นะซื้อ1แถม1ไปเลยอย่างเงี้ยคุณต้องยอมขาดทุนหน่อยในช่วงแรกเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มารู้จักสินค้าของคุณและให้รู้จักว่าอ๋อเนี่ยร้านพี่คนนี้ไงมาเปิดใหม่เปิดกาแฟเนี่ยแล้วพี่เขาแบบว่า เพิ่งมาอยู่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วแบบมีโปรโมชั่นนะเว้ยจัดโปรโมชั่นนะ3วันหรืออะไรว่าก็ไปเขาก็จะแห่กันไปจริงอยู่ช่วงแรกคุณอาจจะไม่ได้ลูกค้าเขาจะได้คุณก็ต้องยอม ขาดทุนก่อนนะคะ เพื่อเหมือนเป็นการเรียก ลูกค้านั่นแหละนะจัดมันก็คล้ายๆกับการจัดโปรโมชั่นนั่นแหละนะคะสินค้าต่างๆทุกๆอย่างนะคะมันอยู่ที่ไอเดียของเราว่าเราจะทำยังไง นะเพื่อให้เขาเขาพอเขารู้แล้วพอเขาชิมแล้วฝีมือคุณน่ะมันไม่ได้ห่วย มันฝีมือคุณราคาคุณมันสามารถที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าได้เขาก็จะกลับมากินร้านคุณนะคะไม่ว่าคุณจะตั้งอยู่ตรงไหนหรือคุณอาจจะมองว่าเอ้ยทำเลที่ตั้งของคุณน่ะ มัน ไม่ work กว่าลูกค้ามันมาน้อย มาเดินน้อยมาผ่านน้อยมาเห็นน้อยคุณจะทำยังไงคุณก็ต้องคิดละต้องลงเฟซไหมต้องทำเพจไหมแล้วก็ ต้องส่ง Delivery ไหมนะเพื่อให้มันมีเงินเข้ามารายได้เข้ามาโดยไม่ต้องนั่งรอลูกค้าที่ร้าน คุณก็สามารถชงไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านด้วยซ้ำคือเมื่อก่อนโค้ชเคยคิดที่จะทำเนี่ย นะ กับญาติเนี่ยก็คืออยากจะทำส่งอย่างเดียวนะโค้ชจะไม่ทำ เขาเรียกอะไรนะ จะไม่ทำออฟไลน์นะคะ ก็คือจะไม่ทำที่มันมีหน้าร้านนะ เหมือนกับว่า แต่จะต้องมีครัวที่มันพร้อมนะ อุปกรณ์พร้อมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ส่งอย่างเดียวนะคะ คิดส่งอย่างเดียว คือจะไม่มีมานั่งรอที่ร้านหรือมารอซื้อที่ร้านก็คือนะคะ เราจะทำคือตามออเดอร์ ใครออเดอร์มา เราไม่ทำไว้ เราไม่ทำอะไรเงี้ยคือออเดอร์มาเท่าไหร่ก็คือค่อยชง ค่อยส่งแต่รถอุปกรณ์อะไรของคุณต้องพร้อม เก็บความเย็นแยกไปนู่นนั่นนี่น้ำแข็งต้องไม่ละลายต้องไปถึงลูกค้าคุณต้องรู้เส้นทางอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ส่งเฉพาะเขตในเมืองหรืออะไรก็ว่าไป คุณจะต้องมีขอบเขต คุณจะต้องมีเป้าหมายในการทำธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจนั้นคือธุรกิจอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ คุณจะต้องศึกษามันโดยละเอียดอะไม่ใช่ว่ามีเงินปุ๊บมีเงิน100,000กูจะทำอะไรกูเปิดเลยนะคะ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลย ว่าคุณจะจัดการกับมันยังไง เพราะมันมีปัญหาเฉพาะหน้าให้คุณเตรียมแก้อยู่แล้ว ทุกๆงานนะคะ ทุกอาชีพกาแฟนี่คุณอย่าคิดว่าเขาไม่มีปัญหานะ ทุกๆ คนที่เขาเปิดเขามีปัญหา มีปัญหานะหนึ่งรสชาติคุณนะมันต้องคงที่นะ แล้วก็แต่โชคดีที่ว่ากาแฟเนี่ยมันจะสูตรใครสูตรมัน มันจะมีการตวงอยู่แล้วแหละว่าต้องใส่อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ มันของแต่ละร้านก็คือเขาเรียกว่าเป็น secret ของแต่ละร้านเขาอยู่แล้ว ความลับของแต่ละร้านเขาอยู่ว่าต้องผสมนมเท่าไหร่ น้ำตาลเท่าไหร่ Coffee-mate เท่าไหร่ แล้วก็เครื่องบดกาแฟบางครั้ง บางร้านเขาก็ใช้เขาใช้ด้วยความที่เขาอาจจะประหยัดหรืออะไรก็ใช่ถ้าเขาชงแบบบดครั้งหนึ่งแล้วชงแบบหลายแก้วเกิน มันก็จะทำให้ความเข้มข้นของกาแฟมันลดน้อยลง เนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็นเรื่องที่คุณน่าศึกษาไว้ แต่บางคนก็อาจจะมองข้าม